สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ วันนี้น้องถุงทองเนาะพี่กับคุณแม่มะนาวนะครับผม วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอาผลไม้มาให้น้องถุงทองได้รับประทานนะครับ แม่แม่ครับ มีแตงโมมีมาเยอะแยะเลยนะครับ ผมแม่แม่ FC ครับผมแม่แม่ใจดีมามีข้าวโพดนะครับ ผมมีแตงโมเนาะแม่แม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้เอามาให้น้องได้รับประทานนะครับนั่นนี้เป็นวันพระเนาะมาทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับ ผมครับทำบุญกับสัตว์ใหญ่โอ้วันนี้อิ่มแน่นอนเลย คุณแม่มะนาวกับน้องถุงทองอ้าวกองไว้เลย
ข้าวโพดดีใช่ปะ
อ้าวนานๆเจอเนาะพี่ข้าวโพดลงอีกถุงหนึ่งก็พอเดี๋ยวไว้ตอนเย็นด้วยเนาะครับผม
แตงโมมันอยาก
โอ้ยแซ่บบ่ถุงทอง
ถุงทองบ่
แซ่บบ่ครับโอ
มาไปก็ซื้อขุนทอง
้ ถุงทอง
กลับมาเรียนวัดเดี๋ยวละ
อร่อยไหมครับผมโอ้ยทั้งกินทั้งเหยียบเลย
เออ
เอาเข้าไปอ๋อมีข้าวโพดเยอะแยะเลย
เหยียบ
ตาไทยผมเนี่ยกดเป็นบ่กดนี้ได้ขาวๆนี่
ให้เพื่อนได้ให้ก็ได้ต้อง
อ๋อ
เอากดให้ข่อยเลยกดปุ่มขาวๆนี่แม่น
เดี๋ยวถ่ายลงช่องอยู่ครับผมเอาไปเลยนะครับ นี่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านได้มาร่วม
เอาอีกนะลูก
ซื้อ ผลไม้ให้น้องถุงทองได้รับประทานนะครับ ผมได้มีข้าวโพดนะครับ ผมมีข้าวโพดม
ก็ได้ให้ตอบมา
ี
จับเลยบ่
ไปใกล้ๆก็ได้ครับ ไปใกล้ๆก็ได้ครับ ผมบ่เป็นหยัง
อ่ะ
น้องถุงทองใจดีอยู่ครับ
จับหลังมันจับหลังมันจับหลัง
อ้าวมีข้าวโพดมาฝากนะครับ ผมแล้วก็มีแตง
ได้
ให้กูนะ
โมนะครับ ผมมาฝากนะครับ
อย่าเป่ายาเข้าไปไหนล่ะ
แม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จับหลังมัน
จับหลังเลยจับไผ่แล้วก็จับหลัง
ได้มาร่วมทำบุญให้กับน้องถุงทองเอา
จับเลยค่ะ
เหยียบมึงด้วย
เข้าเลยครับไม่เป็นไรอยู่นี่ว่าเป็นอย่างไหมฮะหางนี่
โอ
พอแล้ว
้
เอากินก็ให้อร่อยนะลูกนะ
โอ้กินเหมือนบ่เนาะแม่กับลูกเนาะ
โอ้ยกูเจ้าค่ะ
เอาให้อิ่ม
ปอกเปียกเป็นพ่อตอบ
เอาให้อิ่มเลยลูกแมนครับปอกเปียกเอามันยกไปกินน้ำแรงน้ำเนี่ย
ไปยังหันหน้ามา
กินหลายบ่ได้ต้องแบ่งไว้น้ำแรงน้ำนี่เอาข้าวโพดไว้อีกเอาข้าวโพดไปเอาไว้อย่างละ2 ถุงเพราะว่ากินหลายบ่ได้แดดมันร้อนน้ำแตงโม
กินแล้วไปไหนมันอิ่ม
เอามายกแล้วสอนนะโคตร
ร้อน อ้าวเดี๋ยวไปเทอีกให้หมดก่อนให้หมดก่อนค่อยเทอีกบ่หมดบ่ได้เหยียบถิ่มเลยไดเห็นหลายเหยียบถิ่มไหมครับ
หวาน
เห็นหลายเพิ่นจะเหยียบถิ่มเพิ่นว่าเห็นหลายแล้วก็เหยียบไปทุกที่ทั่วแดนนะ วันนี้วันพระใหญ่เนาะคุณแม่ได้มาทำบุญ ทำทานให้น้องถุงทองกับคุณแม่มะนาวนะครับ ได้รับประทานนะครับผม ขอให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมขอได้โชคใหญ่ๆเหมือนให้พญาช้างสารนะครับผม เอาไปอย่างละสองเพราะเอาแตงโมไปถุงหนึ่งปัง เอาไปเทอีกแม่นั่นเอาไปเทอีก ข้าวโพดก็เอาไปอันนึง เอาไปไว้อันนึงตอนแรกก็พ่อเอาไว้สำนั่นละ ให้มันกินหมดก่อนก็เทอีก
คนก็กินน้ำได้เด้อ
ครับครับบ่เป็นหยังครับ
กินน้ำไหนจ้ะ
แม่ก็รู้ว่า
แม่น
แม่กับลูกครับ ช่องพลายถุงทองนะครับผม
นี่ก็ได้
ช่อง YouTube พลายถุงทอง
อ๋อ
มีแม่ๆนะครับผมได้มา
ปอกเปลือกข้าวโพดกินได้บ่
ให้น้องถุงทอง พักเที่ยงนะครับช่วงนี้ช่วงประมาณสัก บ่าย 1 โมงนะครับผม เมื่อกี้ก็เอาอ้อยไม้1 คันรถนะครับผม เอาไปหมดแล้ว คราวนี้ได้เจอ
อย่าลืมมาข้าวโพด
สงสัยมักข้าวโพดหลายกว่า
เออแม่นมาข้าวโพด
มักข้าวโพดหลายกว่าแกะเทเลยก็ได้ครับเฮ้ยเพิ่นกินหมดอีกก่อน
แม่นหลายอยู่
คันว่าให้หลายๆเพิ่นเหยียบถิ่มนะครับ
มาข้าวโพด
อ้าวข้าวโพดกับแตงโมมักข้าวโพดหลาย ข้าวโพดนี่ก็กินหลายๆก็บ่ดีมันยังบ่สุก มันจะท้องอืดได้สำหรับช้างน้อยนะครับ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นก็ คันว่าแยกออกนี่จะให้แม่เพิ่นกินได้หลาย แต่ว่า เบิ่งท้อง เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้บ่กี่มื้อได้ตัวน้อย
อ๋อเป็นหยังค่ะ
เพิ่นกิน พวกกล้วยพวกหมู่นี่กินหลายแล้วก็เลยท้องอืด
อืม
นี่ข้าวโพดนี่ก็บ่สุกก็บ่ค่อยปานใด ผมก็จะแบ่งไว้ให้กิน
กินแบ่งหน่อยๆเนาะ
จังซี่เอา
กินเหมือนขนม
เพราะว่าวังนึงนี่ผมไปโรงพยาบาลอยู่สุรินทร์พุ่นนี่
อืม
เอาไป เพิ่นแบบ เพิ่นยึงแหม
อืมอืม
เพิ่นกินหลายพวกข้าวโพดพวกนี้ก็คันตัวใหญ่บ่ค่อยมีปัญหาดอก คันตัวน้อย ก็อยากมีปัญหาแน่
สิมาข้าวโพดได้หน่อยหนึ่ง ให้แกกินแต่ข้าวโพด
ครับผม
กล้วยบ่ได้บอกโอ้กล้วยกินแล้วกล้วยแกกิน
กล้วยหมดแล้ว
หมดแล้ว
กล้วยแนวมักอยู่แล้ว
กล้วยดิดยาง
กล้วยหวานครับผม
ยางใส่สูมาตอแตตอแตตอแตว่าเอาอยู่หลังรถ
ตัวน้อยเพิ่นบ่ปานใดดอกแต่ว่าแม่เพิ่นอยากจะหวงลูกนะ เวลาจังซี่จะ
โอ้โห
กินได้
อ้อ
ข้าวโพดตัวปอกมันสิเป็นข้าวโพดเก่าบ่มันบ่ค่อยกินเนาะตัวปอกไหม
แม่นเพิ่นเพิ่งเอามา
อ๋อ เป็นข้าวโพดเก่า
ข้าวโพดแก่ไว้หนูว่า
อ๋อวันนี้ ให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมแม่ๆที่มา ซื้อผลไม้มาฝากนะครับผม มาเหลืออีกนะครับเหลือไว้ตอนเย็นด้วยนะครับเหลือไว้ตอนเย็นด้วยเนาะ ไว้ตอนเย็นได้ทานอีกนะครับแล้วก็แตงโม นี่ก็
ของเลย
สงสัยไม่ค่อยชอบมากนะแตงโมเนี่ยดูกองเยอะเลยยังไม่กินเลย กินไหมนี่ถ้าไม่กินจะเก็บกลับบ้าน เก็บกลับบ้านเด้อล่ะ เอาไปเด้อ โอ้ โหบ่
ขอบคุณ
ตัวน้อยบ่ค่อยกินแตงโม สิมักแต่ข้าวโพด
น้อยๆเนี่ยหากินข้าวโพดไหม
ข้าวโพดมันหวานเนี่ย
ข้าวโพดไม่ฟักนะ
ครับข้าวโพดหวานครับ
อืม
เอาตีนเหยียบเอาตีนเหยียบกับตอก คนน่ะ
บอกนะ น้อยๆเนี่ยนะ
มักเตา
ย่างหากินยาก
แม่นเพิ่นจะกินยาก
อิ่มเหรอต้องใส่อิ่มตอนนะ
ไปแล้วสร้างน้อยเพิ่นก็กินจังซี่แหละครับ น้อยๆเพิ่นก็กินแบบ กินได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็ย่างหนีหาแนวใหม่ อ้าว
มาขอบคุณเหรอ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยใกล้
เอาไปละ
มาเบิ่งกล้วยบ่มีกล้วยก็เลยกลับคืน เพิ่นจะอยากกินกล้วยมากกว่า แม่ๆเอามาให้เยอะเยอะทานเยอะเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องกลัวว่าไม่อิ่ม อิ่มแน่นอนเลยแม่ซื้อมาเยอะเลย แม่รู้สึกว่าจะยำซ่าก็ลูกวะ ลูก <laughs> ลูกกินเอากินเอา
หากินแต่กัน
อ๋อยังเหลืออีกนะนี่เหลืออีกตอนเย็น ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราครับผม